กลับเข้าสู่รายการคุณพระช่วยครับผมอ้าวช่วงนี้พอยกไม่ยกกำลังรอเลย
พร้อมฮะฉ่อยหน้าม่านสามน้ามารอแล้ว
เสนอเรื่อง
อะไรฮะ
นะปากทองครับผมว่านั้นน่าจะเป็นกระแสเกี่ยวกับพวกอาจารย์ที่
เสริมดวงโชคลาภ
เออ
สักเสกเลขยันต์ต่างๆ
วาสนา
แต่ชื่อเรื่องของสามหน้าเขาเรียกนะปากทองเนี่ย
ผมเดาเส้นเรื่องนะ
อืม
อ่ะ
น่าจะไปทำสักที่ปากทองอ่ะเพื่อค้าขายดี สุดท้ายพูดไม่ได้อ่ะ เออ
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 ก็มีโอกาสเป็นไปได้นะเดานะ
เออหรือไปสักปากทองแล้วสักผ้าไปโดนลิ้นไก่
เออ
ลิ้นไก่หัก
หรือบางโอ้ ไก่ยังหักอีกนะฮะอ่ะไปดูกันว่าเรื่องนี้จะเป็นอย่างไรนะครับกับชอยเรื่อง
น่าจะ
นะปากทองครับ
ฉ่อยหน้าม่าน ตอน นะปากทอง
เออเออเออเอย อาจารย์โยงผู้โด่งดัง เป็นจอมขมังเรื่องคุณใส ก็เรื่องคุณใส เรื่องเมตตาละมหาอุด แล้วก็เสกตะกรุดเลี้ยงผีพรายเสกอะไรนั้นฉันก็เสกเป็น เสกให้เห็นมามากมายเคยเสกถนนให้เป็นที่สัญจร เคยเสกค้อนให้เป็นเครื่องมือช่างไม้ ก็เสกถ้วยให้เป็นภาชนะ เสกกระทะให้เป็นเครื่องครัวได้โอ้ยทำไมเก่งขนาดนี้วะเนี่ย <laughs> มีลูกศิษย์นะก็เยอะแยะ อะไรเชียวแหละก็ทั้งหญิงชายเอ๊ะ นี่แล้วก็ได้เวลาลูกศิษย์นี่ยังไม่มาหายไปไหน
เออ สวัสดีจ้าอาจารย์จ๋า
อาจารย์โยงจ้าอาจารย์จ๋าซะที่ไหน
ฉันหมายถึงละอาจารย์นี้
อ๋ออาจารย์โยงสิอาจารย์นี่ซะที่ไหน
โอ้ยฉันหมายถึงอาจารย์ขา
โอ้ยอาจารย์โยงจ้าอาจารย์ขาที่ไหน
โอ้ยฉันมีเรื่องจะปรึกษา
เออ
อาจารย์เจ้าขาช่วยได้ไหม
เออมีเรื่องอะไรก็ว่ามา มีเรื่องอะไรก็ว่ามา
โอ้ยแสบหูจ้าเบาๆก็ได้
เอาว่าว่าว่ามา
โอ้ยอาจารย์โยงขา
เออ
มีเรื่องปรึกษาหน่อยได้ไหมอะไรเงี้ย
เออเรื่องเป็นไงหัว
เนี่ย ผัวฉัน
หัวแก
รักกันมานาน
เออเออเออ
อยู่ด้วยกันสิบปีได้
โอ้ยนานแล้วดิ
นี่ เมื่อวานนะฉันเพิ่งรู้
เออ
ผัวฉันมีชู้มันน่าเจ็บใจ แม้ฉันจะไปเที่ยวแค่นิดหน่อย
เออ
มันเอาเมียน้อยเข้าบ้านซะได้
<laughs> คุณนายคิดดูอีกที
ยังไง
หัวแกก็ดีลองคิดใหม่ มีเมียน้อยก็ดีเนอะ มีเมียเยอะสักที่ไหน
แน่
เนอะ
อาจารย์ฉันอยากทราบ
อะ
ตบสักป้าบเนี่ยจะของเสื่อมไหม
นับถือที่อาจารย์มีไว้นับถือ
ก็ดีๆสิ
เออก็ดีๆนี่ไงโถโถคุณนายใจเย็นหน่อย ใจเย็นใจเย็นหน่อย ค่อยๆแล้วก็คิดไป
ไม่เอาไปเป็นเมียเลยไหม โอ้ยไม่ต้องขนาดนั้น
ปลอบไงปลอบใจไงผู้ชายกับหญิงสาวก็มันมีเรื่องเฉามามากมาย
ใหญ่ยัง แน่แต่ เรื่องฉันนี่ยิ่งกว่านั้นเมียน้อยผัวฉันเป็นผู้ชาย
ตายแล้ว โอ้โห
เนี่ยเนี่ยมันเจ็บใจกว่าใครเขา
เออ
ผัวของเราได้ผู้ชาย
โอ้ตายแล้ว เอ้ยเอางี้นะคุณนายจ๊ะเดี๋ยวจะลงนะปากทองให้อืม
เอา เคยได้ยินแต่ณหน้าท้อง
โอ้ยอันมันของเก่าแล้วไง
เหรอ
เออนี่ของใหม่เป็นหน้าปากทอง
อ๋อ
ไม่เชื่อลอง ดูได้มาทาแค่ปากรับรองว่า ไม่ต้องทาทั้งหน้าได้ผลได้
เออแล้วเราเป็นไง
ทาแล้วรับรองผัวหลงรักมันคงและจงเชื่อใจ
เออ
คู่ก่อนเมียมีชู้
จ้ะ
ลองคิดดูเชื่อไหม
เออเป็นไง
มาทำของไปชั่วโมงกว่าเมียกลับมาแบบว่าทันใด
อ๋อกลับมาก็เพราะณปากทอง
กลับมาขนของตามชูไป
โอ้
ก็ผัวมันขี้เมา
อ๋อ
เมียที่ไหนเล่าเขาจะอยู่ได้เออ
ไอเราแล้วก็นึกว่าแน่ ไง ที่แท้แล้วก็เรื่องเหลวไหล
ยังมีอีกเคสนะที่ได้ผลนี่ดีเหลือล้นเลยจะบอกใคร
เออ
ยายแก่ๆอยากได้ผัวแกไม่เคยเนียนัวกับผู้ชาย
โอ้ตันหมดมั้ง
โอ้บอกหมอถามว่า คนแก่ไม่ใช่ของจะได้ตัน
เออ
หมอก็ทำให้ไอ้ณปากคองเนี่ยนะ
อืม
ให้เล่นของทางคุณใส
โอ้ย
ทำได้แค่ไม่ถึงปี
โอ้ได้ผัวเลยสิ
ยายแกตาย
เอา
อายุก็ตั้งร้อยกว่าปีมาหาผัวตอนนี้มันจะทันไหม
โอ้ ไม่ทันหรอก
แต่คุณนายยังสาวสวยเดี๋ยวอาจารย์จะช่วยลงของให้โอมนะปักทอง เดี๋ยวเดี๋ยว มันต้องค่อยๆทาไป เออทาไป
เดี๋ยวก่อน ทองอะไรเหม็นเหม็น
ก็ทองมันเป็นของดีไง
อ๋อของดีใช่ไหมเอ
เอ อของดีมันก็ต้องเหม็นแน่มีกลิ่นให้เห็นถึงจะเป็นของดีได้
อ โอ้เสียงดังมาจากนู่นเลย
วันนี้ มาทำอะไรวันนี้
อ่านี่ผมเป็นตำรวจมาตรวจตา
อ๋อ
มีคนแจ้งมาให้มาตรวจให้
นี่นี่นี่กำลัง
อ่ายังไง
อ้าว ที่นี่เลี้ยงลิงอ่ะโอ้โห
ไว้ฉัน คนจริงๆลิงที่ไหน
เอาเหรอตายมาทำอะไรเนี่ย
เออ ฉันมาทำนะปากทอง มาเล่นของเล่นคุณใส
ใช่
นี่คุณตำรวจ ถ้าอยากเล่นของมาทำลงนะปากทองกับฉันก็ได้
โอ้ยเดี๋ยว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 ณปากทองอะไรกัน
วัดพอแล้วมั้ง
ฉันจะมาจับมันก็อาจารย์ร้าย
เดี๋ยวนะ
อ้าว
มีคนแจ้งฉันเนี่ยเอ๊ะว่าอาจารย์คนนี้มันหลอกมาร้ายร้าย
เอา
มันหลอกคนก้อยทำของพะลงนะหน้าท้องทำคุณใสอะไรอะไรมีอะไร
อยู่อยู่ก็จะมาปากปั๊มอาจารย์ จะทำปากทองให้
ว้ายไม่ต้องไม่ต้อง
ไม่ต้องเลย
ไม่ต้องไม่ต้องเรื่องหน้าปากทองเราไม่เข้าใจ
งั้นก็ลองดูสักที นี่มันเป็นของดีเข้าใจไหม
โอ้ยแต่ว่าไอ้สีที่ผ่าปากนั้นเป็นสีทาบ้านแกเข้าใจไหมอะ
โอ้โหว่าแล้วไอ้อาจารย์
เนี่ย สีทาบ้าน
กลิ่นเหมือนสีทาบ้านโว้ยงามไส้
หลอกลวงหลอกลวงหลอกลวงจับ
โว้ย
เดี๋ยวเดี๋ยว
อย่างนี้จับเลย
โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเพิ่งจับสิครับขอ
อธิบายเลย
ให้ผม
ทำไม
ยังไง
อธิบายก่อน
เออ
อ่ะ
ทองแท้มันแพงเกินผมไม่มีเงินซื้อหรอกคุณนาย
อ้าวแล้วกันเลย
แต่สีนี้และเป็นสียี่ห้อดีรับรองหลายปี
เอา
อยู่ได้
แล้วไป นึกว่าสีเกรดแย่ แฮ่แฮ่แฮ่ วายวายวาย
โอ้ย
อันนั้นร้องเหรอนะ
เต็มใจร้องยัง
ร้องอะไรอ่ะ
เต็มใจยัง
ฮะ ร้องอะไร
โถ มาลงณปากทองมาลงสีกระป๋องทาปากไป
เอชาเอชาชา ชาโอเวทน้อยแม
อ่า
คน่เก่งก็ถอดคนได้
เอาสีทาบ้านมาหลอกลวงเขานี่นี่
มาทำอย่างนี้ได้ไงอ่ะ
อ๋อ
นี่
มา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 
เอ
เออ้
ยโอ้ย
มา อะไร
สวัสดีครับ
จะพูด
สวัสดีครับผู้หมวดฮะเชิญนะฮะ
ผมหมดหมด
เชิญครับ
ครับผม
อ๋อนี่นี่ผู้ไหนเนี่ย
ผมสองร้อยตำรวจตรีครับ
โอ้ย
มีแค่ร้อย
มีแค่ร้อย
ร้อยเดียวพอแล้ว
เชิญทุกท่านเลยนะครับผม
มาเลยมาเลยจับเลยครับจับเลย
ผิดอันนี้ผิดนะเข้าข่ายอะไรนะฮะท่าน
หลอกลวง
หลอกลวงต้มตุ๋น
เนี่ยเนี่ยอันนี้ผิดมาตราพุทธเลยนะเนี่ย
มา
มาโอ้โห
มาตรามาตราเฉย
มาตราก็พอแล้ว
บางทีเราต้องไตร่ตรองก่อนฉุกคิดก่อน
ใช่
อย่า
ไอการที่ผัวเราไปมีชมมี
โอ้ยจะมาไต่ตองแล้วไต่บันไดยังไม่ไหวแล้วจะมาไต่ตอง
เอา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  เอาให้
ก่อนที่เราจะไปโทษผัวเราไปมีชมมีชู้นอกใจเนี่ย
อืม
เราต้องหันมาดูแลตัวเองก่อน
ฮะ
ถูกต้อง
ใช่
อยู่ใกล้ยังเลอะเลยเนี่ย
อย่ารังเกียจสิ
เออนะ
เรื่องความเชื่อนะก็ต้องดูดีๆครับ
ไม่ได้เดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้มีอะไรที่ทำให้เชื่อเยอะแยะ
เยอะแยะ
แล้วคนเราก็เข้าไปหลง
เชื่อง่าย
ในความเชื่อนั้น
หาที่พึ่งไม่ได้ก็ไปหาที่ต่อที่แจนเอา
นี่ปากปากไม่ดีก็พูดจริง
ขยันขยันพูด
อาทิตย์หน้าดูว่าสามหน้าก็จะมาเรื่องอะไรกัน
ครับ
เจอเจอกันทุกวันอาทิตย์ครับผมฮะตะวันโด่งสิบโมงตรงครับทางช่องพอยกฎหมายเลข
ยี่สิบสาม
สวัสดีไหม
เอาเงียบพร้อมกัน
เงียบทำไม
ลาเลยไหมลาเลยไหม
ให้ยี่สิบสามอยู่ในใจไง เออพบกันใหม่อาทิตย์หน้าสวัสดีครับ
สวัสดีครับ